วันนี้จะมาแนะนำทริคดีๆในการถนอมดวงตาของเรากันค่ะ แค่ 20 วินาทีเองนะคะ วิธีแรกเลยค่ะ เวลาที่เราจ้องหน้าจอนานๆนะคะ หรือว่าทำงานอ่านหนังสือนานๆค่ะ เราควรจะมองออกไปไกลๆนะคะ มองในพื้นที่โล่งโปร่งสบายตาค่ะ ประมาณสัก 20 วินาทีนะคะ เพราะจะช่วยลดอาการเกร็งของกล้ามเนื้อตาค่ะ ทำให้ตาของเรานะคะ ผ่อนคลายมากยิ่งขึ้นค่ะ วิธีที่ 2 นะคะ เราควรจะสร้างความชุ่มชื้นให้กับตาอยู่เสมอค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการดื่มน้ำอย่างน้อยนะคะ วันละ 8 แก้วค่ะ เพราะว่านอกจากจะทำให้ร่างกายชุ่มชื้นแล้วนะคะ ก็จะทำให้ดวงตาของเราชุ่มชื้นด้วยค่ะ แล้วก็ควรจะกระพริบตาบ่อยๆนะคะ เมื่อรู้สึกว่ามีอาการตาแห้งค่ะ หรืออาจจะใช้เป็นน้ำตาเทียมนะคะ หยอดตาในช่วงที่เกิดอาการตาแห้งได้ค่ะ วิธีที่ 3 ค่ะ ก็คือวิธีประคบเย็นที่กล้ามเนื้อตานั่นเองนะคะ จะช่วยให้ลดอาการการเมื่อยล้าของดวงตาค่ะ จะใช้ผ้าชุบน้ำเย็นก็ได้นะคะ หรือว่าจะใช้เป็นแผ่นเจลประคบเย็นประคบที่ดวงตาได้เลยค่ะ 4 ค่ะ ควรจะนอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอนะคะ เพราะว่าการนอนหลับพักผ่อนค่ะ นอกจากจะช่วยฟื้นฟูร่างกายแล้วนะคะ ยังช่วยฟื้นฟูดวงตาค่ะ จากการใช้งานในชีวิตประจำวัน ในกิจวัตรประจำวันค่ะ จะช่วยลดอาการเมื่อยล้าของดวงตานะคะ ให้ดวงตาของเราแข็งแรงอยู่เสมอค่ะ ข้อ 5 นะคะ วิธีสุดท้ายค่ะ เราควรจะตรวจตานะคะ สม่ำเสมอเป็นประจำทุกปีค่ะ เพราะว่าดวงตาเป็นอวัยวะสำคัญค่ะของร่างกายนะคะ แล้วก็ของการใช้ชีวิตของเรามากๆค่ะ เพราะฉะนั้นแล้วนะคะ เราควรจะให้ความสำคัญกับการตรวจตาอย่างสม่ำเสมอเป็นประจำทุกปีค่ะ สามารถแวะเข้ามาได้เลยนะคะ ที่คลินิกแว่นตาอายสไตล์ อยู่ตรงข้ามกับศาลากลางจังหวัดนครศรีธรรมราชค่ะ